กาลครั้งหนึ่งก่อนจะเริ่มต้นความฝัน ก่อนจะปั้นตำนานของเด็กน้อยนามว่าคับ ในต้นศตวรรษที่ 20 บิดาและมารดาคู่หนึ่งได้ให้กำเนิดเด็กชายนามว่า soichiro honda ในปี 1906 นั่นนับว่าเป็นการเริ่มต้นที่ยากลำบาก เนื่องจากการขยายอำนาจของจักรวรรดินิยมญี่ปุ่น ที่ทำให้เกิดการขาด supply ชาวบ้านเกิดความแร้นแค้นและยากจนอดอยาก เคราะห์ซ้ำกรรมซัดที่ญี่ปุ่นยังต้องเผชิญกับทั้งภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ คือเหตุแผ่นดินไหวและเพลิงไหม้ อีกทั้งผลจากสงครามประทุทำให้ประเทศระส่ำระสายและเสียหายเป็นอย่างมาก เมื่อเวลาผ่านไปในช่วงเข้าวัยกลางคนนายฮอนด้าที่ได้ผ่านช่วงวัยเก็บเกี่ยวความรู้ ความหวังและความล้มเหลว ก็เข้าสู่ช่วงหมดไฟ เพราะพิษเศรษฐกิจจากผลสงคราม จนท้อใจต้องนอนกอดหมอนอยู่บ้านเพียงเท่านั้น ตัดภาพมาที่ชาวบ้านชาวช่องเขาก็กำลังฟื้นฟูประเทศ โดยเศรษฐกิจหลักจะเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์ ซึ่งมียักษ์ใหญ่อย่างโตโยต้าและมิตซูบิชิ โดยมีกลุ่มสัมพันธมิตรที่ชนะสงครามเข้ามาช่วยฟื้นฟูและควบคุม สินค้าหลักจะเป็นกระบะและรถบรรทุกขนาดเล็กที่เน้นทำเพื่อส่งออกไม่ได้ทำเพื่อใช้ในครัวเรือน ยานพาหนะราคาถูกที่ชาวบ้านทั่วไปพอจะจับต้องได้ก็มีเพียงจักรยานถีบหนึ่งแรงคนเพียงเท่านั้น ชาวบ้านไม่มีกำลังซื้อรถยนต์ทำให้การเดินทางไกลไม่สะดวก การเดินทางไกลจึงต้องใช้ขนส่งมวลชนโดยทั้งสิ้นครับ หลังจากเกริ่นนำมานานน้องมอเตอร์ไซค์ของเราก็เริ่มมีบทบาทตอนนี้นี่แหละครับ มีรถจอดนานไม่ค่อยได้ขับอย่าปล่อยให้แบตเสื่อม ชาร์จแบตเตอรี่ตั้งแต่วันนี้ด้วย CTEK เครื่องชาร์จแบตเตอรี่อัจฉริยะจากสวีเดน วิธีการใช้งานก็ทำได้ง่ายๆ เพราะถ้าคุณคีบกลับขั้วเครื่องก็จะเตือน เพียงเสียบปลั๊กไฟบ้าน คีบสีแดงที่ขั้วบวก สีดำที่ขั้วลบ เครื่องก็จะเริ่มทำงาน CTEK XS 0.8 เครื่องชาร์จแบตเตอรี่สำหรับมอเตอร์ไซค์และบิ๊กไบค์มาพร้อมระบบชาร์จไฟอัจฉริยะลิขสิทธิ์ 6 ขั้นตอน มั่นใจได้เลยว่าชาร์จเต็มแต่ไม่เกิน และจะเติมไฟอัตโนมัติเมื่อแบตคลายประจุ เสียบทิ้งไว้ได้เลย สั่งซื้อ CTEK XS 0.8 ได้แล้ววันนี้ในราคา 2,600 บาท รวมส่ง มาพร้อมอุปกรณ์ในกล่องครบพร้อมใช้งานทันที พิเศษซื้อพร้อม Comfort Indicator Eyelet สายบอกสถานะแบตเตอรี่ พร้อมปลั๊กสำหรับเสียบชาร์จในตัว ในราคาเพียง 3,000 บาท รวมส่ง สั่งซื้อได้ที่ Line ID @ctechthai หรือโทร 081-407-7310 หรือที่ www.aprtech.co.th หลังจาก Honda นอนหมดไฟอยู่บ้านจากการทำกิจการแบบตั้งจนเจ๊งมาสักพัก เมียจึงเป็นคนเดียวที่อาสาออกแรงหลักเพื่อหาเงินมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครับ ปั่นจักรยานไปทำงาน ซื้อข้าวของใช้ต่างๆ นานาสารพัดจนในที่สุดก็ถึงจุดอดกลั้นต้องระบายออกมา
พ่อมึงเอ้ยทำไปทำงานอะไรสักอย่างก็ทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์หน่อยได้ไหม แม่ปั่นจักรยานลูกค้าเคลมไปหมดแล้วเนี่ย
คิดว่าเป็นเสียงผู้หญิงนะครับ สิ้นเสียงเมียฮอนด้าก็ฮึดเลยครับด้วยความเป็นคนใจสู้สู้อะไรก็ได้อย่าได้เอาใจไปสู้เมียครับแกเลยเดินดุ่มๆไปหาของมาสร้างสรรค์อะไรกุ๊กกิ๊กที่คิดว่าจะช่วยให้เมียสบายขึ้นได้ครับในที่สุดก็เจอเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำหรับวิทยุทางการทหารสมัยสงครามโลกครับแกเลยเอามาทำเครื่องสันดาปภายในติดจักรยานให้เมียเกิดเป็น motorcycle ของค่าย Honda คันแรกครับ ทีนี้ก็สบายเลยครับบึ้นๆทั่วเมืองโชว์ชาวบ้านไปด้วยชาวบ้านเห็นก็โอ้โหตาวาวกันเลยครับอยากได้กันเป็นแถวแต่ Honda แกก็เลยได้ลูกค้าล้นมือทำกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยเปิดกิจการอีกครั้งเพื่อทำกิจการขายจักรยานติดเครื่องยนต์ โดยใช้ชื่อว่า Honda Dream ครับ เขาตั้งใจใช้ชื่อนี้โดยเหตุผลที่ว่าการทำธุรกิจต้องมีความฝัน หลังจากกิจการรุ่งเรืองนักประดิษฐ์คนเดียวขายของมันก็ตั้งเตรียมเจ๊งนั่นแหละครับมันต้องมีคนช่วยบริหารในขณะนั้นจึงมีนักธุรกิจไฟแรงยื่นมือเข้ามาเสนอจะเป็นผู้ช่วยและเขาคือ takeo fujisawa เป็นคนที่เข้ามาทำหน้าที่บริหารบริษัทให้อย่างเป็นระเบียบ โดยจัดตั้งบริษัทขึ้นมาใช้ชื่อว่า Honda Motor และดำเนินกิจการไปเรื่อยๆทั้งด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ยานพาหนะและอุตสาหกรรมทางการเกษตรครับ โดยในปี 1952 Honda Motor ได้ผลิตจักรยานติดเครื่องคันแรกขึ้นมาโดยใช้ชื่อว่า Cub Type F 50 cc 4 จังหวะ 4.3 แรงม้าเทคโนโลยีใหม่แห่งยุคเพราะยุคนั้นนิยมใช้ 2 จังหวะครับ โดยคำว่า Cub เป็นคำที่แปลว่าเด็กน้อยสื่อความหมายว่าเป็นรถตัวเล็กๆครับ แต่ Dream ของ Honda ดูจะไม่ใช่ฝันที่สดใส นั่นเพราะฝ่ายสัมพันธมิตรที่เข้ามาผูกขาดการค้าและเงินทุนในญี่ปุ่นทำให้บริษัทต่างๆในญี่ปุ่นซบเซาและเอาตัวไม่รอดไม่เพียงบริษัทเล็กๆแต่บริษัทใหญ่อย่างโตโยต้าในตอนนั้นก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน Honda จึงต้องทำฝันให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับ โดยการตั้งเป้าหมายให้รถที่ตัวเองสร้างไปแข่งขันในรายการระดับโลกเพื่อสร้างชื่อให้ตัวบริษัทโดยเข้าแข่งขันรายการ Tourist Trophy ที่เกาะ Isle of Man ในประเทศอังกฤษครับ โดยได้ใช้ motorcycle รุ่น Honda RC 145 125 Twin เครื่องขนาด 125 cc 2 สูบคู่ 4 จังหวะ เกียร์ 6 สปีด รอบเครื่องสูงสุด 14,000 รอบ นับว่าแรงจัดๆในยุคนั้นเลยครับ Honda พิชิตการแข่งขันได้ในปี 1959 โดยนักแข่งเข้าเส้นชัยทั้งหมด 6 คน และด้วยจำนวนผู้เข้าเส้นชัยถึง 6 คนนั้นทำให้ได้รางวัลผู้ผลิตอีกด้วยครับ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สร้างชื่อเสียงให้ Honda มากๆในยุคนั้นเลย รหัส RC ยังใช้มาจนถึงปัจจุบันในการแข่งทั้ง TT และ GP อยู่นะครับ เป็นสายทางที่ยาวนานมากๆ ไว้จะมาขยายความให้ฟังอีกว่ารถที่รอบจัด 10 กว่าเกียร์นี้เป็นยังไง หลังจากสร้างชื่อได้ความห้าวแบบไม่มีเว้นวรรคของ Honda ก็ยังไม่จบครับ แกอยากจะสร้างรถที่เร็วและแรงกว่าเดิม ถึงขั้นอยากจะสร้างรถ F1 เลยทีเดียวครับ แต่ fujisawa ก็ห้ามปรามไว้ซะก่อน อย่าเพ้อไอ้เพิ่งเดินได้อย่าเพิ่งเสือกวิ่งสิเพื่อน เรามาทำรถมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆแบบที่เราถนัดกันก่อนเถอะ Honda ก็ไม่ค่อยพอใจล่ะครับ ก็ชี้ส่งๆไปทางมอเตอร์ไซค์อิตาลียี่ห้อหนึ่ง ว่าทำแบบนั้นไหมล่ะ fujisawa ก็บอกว่าไม่ Honda ก็เลยชี้ไปที่มอเตอร์ไซค์อังกฤษอีกยี่ห้อหนึ่งแล้วถามว่าหรือจะเอาแบบนั้น fujisawa ก็บอกว่าไม่ ทีนี้ Honda ก็เริ่มยั่วแล้วครับ ชี้ไปที่มอเตอร์ไซค์ chopper อเมริกา หรือจะเอาแบบนั้น fujisawa ก็ยังบอกคำเดิมว่าไม่อะ Honda ก็เลยถามว่ามึงจะเอายังไงกับกู fujisawa ก็เลยบอกว่าที่ไม่เอาสักคันนะเพราะเราจะสร้างมอเตอร์ไซค์ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนยังไงล่ะ อย่างกับการ์ตูนลูกผู้ชายในโชเนนจัมป์ครับ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าตอนนี้ Honda หน้าอึ้งเป็นอึ่งเจอน้ำร้อนแบบผมตอนนี้แน่นอนครับ ไอเดียคือไปตีตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างอเมริกา จึงต้องใช้ลูกเล่นใหม่ครับ โดยในปี 1959 ที่ไปแข่งมอเตอร์ไซค์แกก็แอบไปสร้างบ้านหลังน้อยไว้ใน LA โดยใช้ชื่อว่า American Honda Motor โดยมีพนักงานแค่ 8 คนเท่านั้นครับ สิ่งแรกที่เริ่มทำเลยก็คือมอเตอร์ไซค์นั่นเอง โดยมอเตอร์ไซค์คันแรกที่แกทำมาเพื่อหวังจะใช้ในเขตโรงงานของแกเองครับ ใช้สำหรับพนักงานเพื่อกิจกรรมทั่วๆไป มันถูกสร้างด้วยแนวคิดของรถที่คล่องตัวและสะดวกใช้กับเขตอุตสาหกรรมครับ มันมีชื่อว่า Super Cub C100 ในปี 1958 โดยคำว่า Cub ถูกนำมาจากแนวคิดเดิม และเพิ่มคำว่าซูเปอร์เพื่อเพิ่มความสดใหม่ หลังจากทำออกมาไม่นาน พนักงานทุกคนรวมถึง fujisawa และ Honda เองก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า すごいです เลยลงมติกันว่าขายแม่ง ในปี 1960 มันก็ได้ถูกวางจำหน่ายหลังวางแผนการตลาด Honda Super Cub C102 ถูกเปิดตัวผ่านร้านตกปลา ร้านอุปกรณ์ล่าสัตว์และแคมปิ้ง ร้านขายดอกไม้ และอุปกรณ์สันทนาการต่างๆครับ โดยแคมเปญที่ Honda ได้อัดฉีดต่อผู้คนในสมัยนั้นคือ You Meet the Nice People on Honda นั่นเป็นการจิกกัดสังคมประเด็นหนึ่งเหมือนกันครับ เพราะในยุคนั้นภาพจำของผู้คนอเมริกันชน คนที่ใช้มอเตอร์ไซค์จะเป็นกลุ่มแก๊งอย่าง Hell Angel 1% Motorcycle เป็น chopper หรือมอเตอร์ไซค์คันใหญ่กับพ่อหนุ่มเครางามร่างโต นิสัยดิบเถื่อน ไม่น่ารักและเป็นมิตรกับคนทั่วไปครับ ผิดกับคนที่ใช้ Honda Cub ที่จะเป็นชาวเสรีชนคนหน้าใสใจเบิกบาน พอ Super Cub เข้ามาเปลี่ยนภาพลักษณ์ของมอเตอร์ไซค์ภาพจำทั้งหลายก็เปลี่ยนไปครับ แคมเปญนี้ประสบความสำเร็จ มอเตอร์ไซค์กลายเป็นยานพาหนะสำหรับวัยรุ่นและครอบครัว และสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน โดยรุ่นนี้หลังทำตลาดในอเมริกาเป็นตลาดหลัก ก็สามารถทำยอดขายทั่วโลกไปได้กว่า 1 ล้านคัน โดยเป็นยอด 1 ล้านคันในเวลาอันรวดเร็วมากๆเลยครับ ในปี 1963 ปีนี้เองที่ความมันเริ่มบังเกิดไปทั่วโลก หลังจากประสบความสำเร็จด้านการเป็นรถเพื่อสันทนาการ ก็เริ่มมีคนนำไปใช้บุกป่าฝ่าดงครับ ที่หารือโหดที่สุดในยุคนั้นก็คงหนีไม่พ้นการนำซูเปอร์คับขับขึ้นภูเขาไฟฟูจิครับ นายนาเบตะจากยามานาชิได้ทำการใช้คับขึ้นภูเขาไฟฟูจิ ด้วยระยะทางกว่า 40 กิโลเมตร ในเวลาเพียง 12 ชั่วโมง ในวันที่ 4 สิงหาคม ปี 1963 ต้องบอกว่ายุคนั้นยังเป็นทางเอนดูโรอยู่เลยครับ ทางดินและโคลนเพรียวๆ ยังไม่มีการเปิดทางสำหรับยานพาหนะขนาดเล็กอย่าง motorcycle เหลืออีกเพียง 50 เมตรสุดท้าย ผมกลั้นใจและมองไปบนยอดเขา ผู้คนหลายร้อยคนตะโกนกู่ร้องแสดงความยินดีให้ผม เสียงปรบมือดังกึกก้อง ผมแทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ และในเดือนเดียวกัน soichiro honda ผู้อำนวยการสวนสัตว์อุเอโนะในโตเกียว ได้พิชิตยอดภูเขาไฟฟูจิพร้อมคณะ โดยมีซูเปอร์คับ 2 คัน และ Honda Monkey อีกเพียง 2 คันเท่านั้นครับ พวกเขาเริ่มเดินทางในวันที่ 19 และจบการเดินทางในวันที่ 20 ความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่ซูเปอร์คับที่ใช้ในการเดินทางไม่ได้ถูกเรียกว่าซูเปอร์คับแต่มันถูกเรียกว่า hunter cub ครับ ปี 1966 เป็นปีที่เปิดตำนานของรถ Honda นั่นคือ Honda Super Cub C50 นั่นเพราะเป็นต้นแบบของเครื่องยนต์รถมอเตอร์ไซค์ Honda มาจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ รุ่นนี้มีการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์จากไฟหน้าตะเกียงล่าง เป็นไฟบนหันตาม และไฟท้ายขนาดใหญ่เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานในเวลากลางคืน รุ่นนี้ได้เพิ่มพื้นที่การจำหน่ายในหลายประเทศมากขึ้น หนึ่งในนั้นคือประเทศไทยด้วยครับ แต่จะใช้รหัส C70 ตามขนาดความจุเครื่องยนต์ 72 cc นะครับ และแล้ว Hunter Cub ตัวจริงจากทาง Honda ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นครับ ท่อไอเสียยกสูงแนบยกไปบนกระเป๋าข้าง มีเหล็ก underbone แบบท่อนแยก และตัวกรองอากาศแบบหลบไปในเฟรมครับ ตัวนี้เกิดจากการที่พิชิตยอดเขาอย่างงดงามของแก๊งมังกี้ในปี 1963 ได้สร้างชื่อเสียงให้กับ Hunter Cub ทาง Honda จึงได้สร้างรุ่น CT90 ขึ้นมาเพื่อเป็นที่ระลึกครับ และยังทำยอดการจำหน่ายได้ดีเสียอีกด้วย โดยรหัสตัว T มาจาก Trail ครับ โดยในรหัส CT ยังมีน้องเล็กอย่าง ct50 หรือ Honda Motra เกิดมาลุยเหมือนกันเลยครับพี่น้องคู่นี้ โดยในบ้านเราที่มีขายจะเป็นรหัส ct70 หรือ Honda DAX ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับ Honda Charlie หรือ cf50 ด้วยครับ กลับมาที่สายทางหลักกันปี 1969 ปีที่รุ่งเรืองที่สุดของ Honda Super Cub Honda ได้พัฒนารุ่น C50 เนื่องจากมียอดขายกว่า 10 ล้านคันทั่วโลก และได้ยึดเอาโฉมของ C50 ในแต่ละปีมาพัฒนาเครื่องยนต์ต่อในการขายในแต่ละประเทศครับ เช่นเริ่มสร้าง C50 และขยับเครื่องยนต์เป็น 70 90 110 cc เพื่อขายในนานาประเทศครับ มีเรื่องเล่าขำๆว่าช่วงนั้น vespa ถึงกับหน้าสั่นหวั่นไหวในใจฉัน เพราะจากที่ตัวเองเคยเป็นเจ้าตลาดรถเล็กอยู่ๆก็หล่นตุ้มมาเป็นอันดับรอง เมื่อนับจากยอดขายครับ อันนี้ฟังจากนาๆในวงก๊ง motorcycle มานะครับ หลังจากนั้นมีการปรับปรุงหน้าตากันมาเรื่อยๆครับ แบบเล็กๆน้อยๆแทบแยกไม่ออกกันเลย จนกระทั่งในปี 1978 มีการปรับปรุงเครื่องยนต์ใหม่ให้ตอบโจทย์กับยุคสมัยมากขึ้น เนื่องจากปัญหามลภาวะครับ ในส่วนตรงนี้บางเว็บบอกไว้ว่าใช้ระบบหัวฉีด PGM-FI ตั้งแต่ปี 1978 เลยนะครับ แต่ว่าทางเราไปขุดคุยจากทางญี่ปุ่นไม่พบข้อมูลตรงนี้นะครับ ใครมีข้อมูลอ้างอิงยืนยันว่ามันเป็นเรื่องจริง สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ นอกจากด้านเครื่องยนต์หน้าตาภายนอกก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นด้วยครับ เช่นท่อไอเสียก็เปลี่ยนเป็นทรงเมกะโฟนให้เสียงเงียบลงและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น คิ้วและกระเป๋าข้างก็ทำให้มีความโค้งมนและลงตัวมากกว่ารุ่นก่อนๆครับ ยุคนี้เองที่เริ่มเป็นที่นิยมในการใช้ขนส่งสินค้าครับ เพราะกำลังเครื่องมันดีขึ้นมากกว่าแต่ก่อนครับ ในปี 1981 การทำรถเพื่อใช้งานอย่างเดียวมันค่อนข้างจะมีขอบเขตที่ไม่ครอบคลุมแล้ว ในปีนี้จึงมีการทำรถแนว trekking ออกมาอย่าง CT 110 ครับ คือจะต่างจาก Hunter Cub ตัวก่อนตรงที่มีความจุเครื่องยนต์มากขึ้น และจุดยึดที่ดีมากขึ้น เหตุเนื่องจากปลายยุค 70 เข้า 80 เป็นยุคที่การแข่ง dirt track และการวิ่งแบบ Enduro ค่อนข้างมีอิทธิพลต่อความชอบของประชาชนมากขึ้นครับ อย่างการแข่งแรลลี่ต่างๆ ที่เป็นการวิ่งทางดิน ก็เริ่มเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางในยุคนี้เช่นกันครับ ในช่วงชีวิตของซูเปอร์คับได้ถูกบรรจุลงในสายงานหลากหลายอาชีพด้วยกัน ตั้งแต่รถส่งของทั่วไป รถสำนักงาน จนถึงรถของหน่วยงานภาครัฐ C90 หรือ MD90 ถูกบรรจุในหน่วยงานไปรษณีย์ของญี่ปุ่น อย่างที่เห็นเรโกะขี่ในเรื่องซูเปอร์คับครับ และ C50 ยังถูกบรรจุในหน่วยงานตำรวจอีกด้วย หรือดีมคุรุสภา ก็ได้คุรุสภานี่แหละครับ ที่จัดจำหน่ายให้ข้าราชการครูได้ใช้ในราคาถูก ในไทยหลังจากปี 1987 รถตระกูลคับก็ถูกเปลี่ยนชื่อให้เป็น Dream เพื่อทำตามนโยบายให้ชื่อได้ถูกจดจำง่าย มีการใช้เณรน้อย EQ ซังในการโฆษณาด้วยนะครับ หลังจากนั้นนานาประเทศก็ถูกตั้งชื่อใหม่ตามนโยบายที่ได้กล่าวไปข้างต้น ในไทยก็จะใช้ชื่อ Dream ต่อมาสายการผลิตก็เปลี่ยนเป็น Biz หรือ Wave ครับ ไม่มีการใช้ชื่อ Super Cub ในไทยและหลาย ๆ ประเทศนับตั้งแต่นั้นมา ในไทยจะมีชื่อใช้เรียกสำหรับการแข่งขันมอเตอร์ไซค์วิบากที่ใช้รถเล็กมาแข่ง ในรุ่นนี้จะใช้ชื่อว่า Super Cub เพียงเท่านั้นครับ จนในปี 2017 ที่ผ่านมา ทาง Honda ก็กลับมาใช้ชื่อสุดคลาสสิกนี้ทำตลาดรถขนาดเล็กอีกครั้ง อย่าง Super Cub 110 ที่หน้าตาจะเป็นในแบบคับจอเหลี่ยม ก่อนจะปรับอีกครั้งให้เป็นคับจอกลมในปี 2018 ครับ โดยดีไซน์เป็นแบบดั้งเดิมกับที่เคยใช้มาในรูปทรง Japanese Retro ในอนิเมะเรื่อง Super Cub ที่ทำให้ผมอยากทำตอนพิเศษเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเป็นตอนแรกตอนนี้ ก็ด้วยความนุ่มฟูของมันนี่แหละครับ โดยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่า Cub ของตัวเอกในเรื่องนี้เป็นของปีไหนและรุ่นไหน แต่จากที่เดาและจากที่เรโกะพูดว่าเป็นตัวท็อปของคาร์บูเรเตอร์จึงคิดว่าน่าจะเป็น C50 ปี 1992 เนื่องจากหน้าปัด มาตรวัดน้ำมัน ประกับและกระเป๋าข้างจะตรงกับรุ่นนี้ครับ เมื่อไม่นานมานี้มีการเปิดโปรเจกต์รถ Super Cub ไฟฟ้าด้วยนะครับ โดยใช้ชื่อโปรเจกต์ว่า EV ครับ โดยจะคงเน้นดีไซน์เป็น Modern Retro และจุดไฮไลท์คือการถอดแบตเตอรี่เปลี่ยนได้ทั้งลูกครับ แม้จะไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ทาง Honda ก็ได้จดสิทธิบัตรตรงนี้ไว้แล้ว ไม่แน่ว่าเราอาจจะได้เห็น Super Cub เป็นรถไฟฟ้าวิ่งในบ้านเรากันเร็วๆนี้ครับ ส่วนตัวมองว่า Super Cub จะคงอยู่คู่กับเราไปอีกนาน ตราบเท่าที่มันยังอึดทน ใช้งานง่าย และหน้าตาน่ารักแบบนี้ต่อไปครับ เจอกัน